สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า ซึ่งหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 1025 แม้แต่โจรยังมารอรับเสด็จเมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จเยี่ยมราษฎรภาคใต้ คุณลุงดิลกสิริวัลลภร่ามภาษามลายู ที่ทำงานถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่พ.ศ. 2516 ระบุว่า แม้แต่โจรใต้ยังรักในหลวงพระราชินี บอกว่าไม่ทำร้ายทั้งสองพระองค์ แต่กับเจ้าหน้าที่รัฐไม่แน่ ช่วงนี้ได้คุยกับหลายท่านที่เคยถวายงานรับใช้ในหลวง ลุงดิลกสิริวัลลภจากครูบ้านนอกผกผันมาใกล้ชิดในหลวง ถูกเลือกให้เป็นล่ามภาษามลายู ตามเสด็จในหลวงและพระราชินี ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 ความทรงจำ 40 กว่าปีก่อนที่ลุงไม่เคยลืม และเล่าให้ฟังนอกรอบ สิ่งที่ไม่เคยมีใครรู้และทราบ ในหลวงจะเสด็จเบตง เมื่อกลับพระตำหนักที่นราธิวาส ออกเดินทางตั้งแต่ 16 นาฬิกา แต่ถึงพระตำหนัก 9 โมงเช้า คือข้ามวันใหม่ ลุงเล่าวินาทีนี้ทั้งน้ำตา ทหารทูลให้ไปทางตัวเมือง แต่ในหลวงบอกว่าจะไปทางไหล่เขา ตอนนั้นไม่มีใครรู้ทำไมในหลวงทำเช่นนั้น แต่พอข่าวสะพัดไป ในหลวงจะผ่านจุดไหนก็ตาม ผู้คนก็จะแห่มารับ คุณคิดดูนะ มันป่าอันตรายขนาดไหน พระองค์กลับวังเช้า เพราะรถผ่านจุดไหนมีคนยืนรอ ในหลวงสั่งจอดรถลงไปคุยด้วยทุกคน ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 คิดดู รถจอดทุกจุดมืดมาก ในหลวงคุยกับชาวบ้านตลอด ข้าวก็ไม่ได้กิน ตรงไหนมีคนป่วยสั่งหมอลงจากรถไปตรวจ และในหลวงก็จะยืนรอ จนกว่าหมอจะตรวจเสร็จถึงขึ้นรถ คุณดูสิ นี่ในหลวงนะ ทำไมเลือกลำบากพระองค์ขนาดนี้ ลุงดิลกเล่าไปร้องไห้ไป รู้ไหมตอนหลังผมตัดสินใจถามพระราชินีท่าน ทำไมในหลวงจอดรถคุยกับคนไปทั่วมันอันตราย พระราชินีพระองค์บอกว่านั่นคือประชาชนของในหลวงท่าน และสิ่งที่ตัวผมได้ยินจากลุงดิลกก่อนจะจากกันในวันนั้น ลุงบอกว่าพุทธรู้ไหม โจรใต้มันยังรักในหลวงเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งพระราชินีอยากไปดูผืนป่า ชาวบ้านบอกมันอันตราย แต่ถ้าในหลวงและพระราชินีจะไป โจรมันไม่ทำอะไรหรอก แต่ข้าราชการไม่แน่ เพราะโจรรักในหลวงมาก เพราะเขารู้ว่าในหลวงมาเพื่อช่วยไม่ได้มาเพื่อเบียดบัง